สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
แล้ววันนี้พบกับพวกเราเช่นเคยนะฮะ
ครับ
แล้วก็พี่ขาว
พี่ขาวก็มาครับวันนี้
อันนี้ นี่คือพี่ขาว
ใช่
แนะนำตัวก่อนนี่พี่ขาว ก็จะมาเป็นนายแบบ
โอเค ในแบบ
เสื้อ
อือฮึ
เวลาเราเอาเสื้อมารีวิวเนี่ยจะให้พี่ขาวจัดการ เพราะว่าพี่ขาวหุ่นดี
อ่า อ่ะถ้าไม่งั้นแสดงว่าวันนี้ item ที่เราจะเอามาให้ดูก็คือเสื้อ
นะ เสื้อฟุตบอล
อ่ะ มาดูกันครับ
นี่และ item ในวันนี้ก็คือ Warrix
วอริกฮะ เสื้อฟุตบอลทีมชาติไทย
เสื้อ หรือ คำของเขาก็คือปฐมบทสยามครับ คือจุดเริ่มต้น
แค่ชื่อก็ขลังแล้ว
ทุกคนอาจจะคุ้นชินกับสีขาวแดงนะ
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีตัวฉลองครบรอบ 100 ปี
100 ปี
สำหรับสมาคมฟุตบอลไทย
ครับ
แล้วรอบนี้ก็คือ 104 ปีครับ
ครับผม
จริงตัวนี้เพิ่งออกมาแบบสักพักแหละ
แต่ก็ยังสดๆร้อนๆอยู่นะ
Packaging ก็จะเป็น box set แบบนี้ครับ
ครับ
เรามาเปิด
น่ารักมากเลยนะกล่อง
สวยนะ
จริงๆวันนี้คือเรามา unbox กันเลยนะ เพราะว่าซื้อได้มายังไม่ได้แกะเลย
ใช่ ใช่เลย
ครับผม
ผมเพิ่งซื้อมาเลย แล้วก็มาแกะพร้อมกัน
ครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย
เดี๋ยวผมอยากให้ดูลวดลายก่อนนะ
ครับ
เห็นนะมีความเป็นไทยไหมเห็นนะ
คือ detail ลายที่อยู่บนกล่องเนี่ย ผมว่าผมมองแล้วดูเหมือนอารมณ์ผ้าไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือเอกลักษณ์ไทยเลย
ครับ
กล่องตรงเนี้ยผมชอบนะ
ครับ
เป็นแม่เหล็ก
อ๋อ อ๋อดูด
ใส่ใจโอเคโอเค
ดีนะ โอเค
นี่ฮะเปิดมาก็จะเจอนี่เลย
โอ้โห สวยงามมาก
สวยสวยสวย
อันนี้คืออะไรคู่มือ
อันนี้เป็นประวัติ
อ๋อ
ที่เขาจะแถมมาก็จะมีเนี่ยเรื่องราว
อืม
ต่างๆเกี่ยวกับก่อนการจะมาเป็นแบบทีมชาติเสื้อทีมชาติในทุกวันนี้
อืม ครับผม โห สวยงามมากครับผม คือแบบใส่ใจแบบรายละเอียดมาก
สวยสวยสวย
ครับ
แล้วนี่ฮะพระเอก
พระเอก
เห็นตรงนี้ไหมครับ ที่เขาสแตมป์ทองมาเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือน
สวยมาก คือถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันจะเหมือนเขาเรียกคั่งที่เอาไว้แบบสแตมป์บนเวลาเขาปิดผนึกจดหมาย
จดหมายอ่ะ ใช่
ครับ
ผมว่าน่าจะตั้งใจแบบนั้นนะ
ใช่ก็คือแต่อันเนี้ยมันเป็นสติกเกอร์ แต่อารมณ์เหมือนผมว่าความตั้งใจที่จะให้เหมือนตรงนั้นมากกว่า
ใช่ใช่ เพราะว่าย้อนยุคไปโอ้
อ่ะ เรามาแกะกันเลยดีกว่า
จริงผมนี่แกะครั้งแรกเลย ผมว่าเดี๋ยวให้พี่ขาวใส่ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวขอเวลาให้พี่ขาวใส่แวบนึงนะฮะ
ให้พี่ขาวดีกว่า ครับ
ตายแล้วฮะ
มาแล้วฮะ
พี่ขาวหุ่นพี่ขาวหุ่นดี
ครับ โอ้โห อยากจะบอกว่า ผมว่าคุ้มคุ้มมากๆ
อืม
ถ้าจัดตัวนี้ไป
อืม
คือผมเห็นตอนโอ้โหตั้งแต่แกะออกมาผมว่าสวยแล้วนะพอเออ
อืม
พอมาใส่แล้วเนี่ยสวยมาก
ตรงผม เอาแบบเว็บแรกที่เห็นก่อนนะ
อ่ะ
เด่นมากเลยเนี่ยทองอ่ะแล้วเป็นทองแบบมี
ครับ
texture อยู่ข้างในเห็นไหม
ใช่มันจะมี texture ผมไม่รู้ว่ามันคือเขาตั้งใจว่าให้มันเป็นลายอะไรนะแต่
อืม
มันคล้ายๆลายน้ำอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ลายหยดน้ำอะไรเงี้ย
เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร
เครื่องทองสมัยโบราณอ่ะ
ใช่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 
ใช่ไหม อ่า
อ่ะ เรามาดูผ้ากันก่อนครับ
ครับผม
เขาใช้ผ้าอะไรครับ
ผ้าเนี่ยเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์100%
อืมอืมซับเหงื่อได้ดี
ใช่มันจะดูดซับเหงื่อได้ดีแห้งไวอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมที่ลวดลายที่อยู่บนผ้านะฮะ
ครับ
ก็คือลายเดียวที่อยู่ที่กล่อง
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเนี่ยสีขาวเนี่ย detail ตัดด้วยจะมีแบบ
ดอท
ลาย dot สีเทาที่มันเหมือนแบบเหมือนผ้าไหมนะ
อืม
เหมือนผ้าไหมของคนไทยเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับแล้วก็สีแดงก็เช่นกันมันจะเป็นเล่นแบบเหมือนลาย
สวย
fade เข้าไป
ใช่
สีแดงก็จะเป็นลายเหมือนผ้าไหมเหมือนกันครับผม แล้วก็ตรง เนี่ยสีแดงก่อนที่จะเป็นสีขาวก็มันก็มีแบบการ fade ครับมันไม่ใช่แบบสีที่มันตัดกันไปเลย
ไล่กาเดียนไป
ครับ
ประมาณนี้มาดูนี่มีไฮไลท์อีกนะฮะจริงๆคอเสื้อด้านหลังพี่ขาวหมุนตัวหน่อยนะ
อ่ะฮะ
นี่ตรงนี้
อันนี้โลโก้อ๋อ104ปีเป็นเลขไทยแล้วก็
ใช่เป็นเลขไทย
โฉ สีทองนี่สวยมาก
สวยอ่ะ
สวยมาก อันนี้คือจุดเด่นเลยฮะของเสื้อตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
ชมความสวยงามของเสื้อไปแล้วอยากทราบเลย
อืมอืม
ราคาเท่าไหร่
1,490 บาทครับเนี่ยบล็อกนี้เลย ได้กล่องได้นี่ไปนี่
อ๋อคือ box set มาอย่างนี้เลย
ใช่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 
โหสำหรับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยผมว่า
นักสะสม
แล้วมันมีความพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ครับ
ผลิตกี่ตัวครับ
10,000 ตัวเท่านั้น
10,000ตัวเท่านั้นผมว่าไม่ควรพลาดสวยมาก
ก็ลองหาดู สวยจริงๆและอย่างน้อยๆนะสนับสนุนแบรนด์คนไทยด้วย
ใช่ครับผม ได้สนับสนุนทั้งแบรนด์คนไทยทีมชาติไทยเองด้วย
ใช่ แล้วอย่าลืมมาสนับสนุนเราด้วยนะฮะ
นั่นแหละฮะ
กด sub กดไลค์เอาของมาให้เรารีวิวได้ยินดีนะครับ
ครับผม ครับ
แหมนี้ มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนี่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังหน่อยอีกนิดนึง
ครับ
เจ๋งกว่านั้นนะฮะ คณะฟุตบอลสยามในชุดเสื้อสีแดงสลับขาว
อือฮึ
ได้ลงแข่งขันเกมแรกพบกับทีม สปอร์ตคลับ ที่มีนักเตะเป็นชาวอังกฤษทั้งหมด
อ๋อ ก็คือนัดแรกของคณะฟุตบอลสยาม
ใช่ ทีมชาติไทยเล่นแมตช์แรก
อ่ะฮะ
ชนะครับ
ด้วยสกอร์
2-1ผมว่าตรงเนี้ยผมอ่านให้ฟังแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าโหมี
ครับ
detail เยอะ
detail เยอะ
เดี๋ยวผมลงรูปนี้ให้ดูทีมชาติแรก
ใช่ทีมชาติไทยชุดแรกครับผม
ชุดแรก เจ๋งมากเจ๋งมาก
คือผมว่า เนี่ยมันมี story ตรงการ์ดนี้แล้วก็มีรูปเนี่ยโห
มันทำให้เราอินขึ้นนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมตั้งแต่เปิดกล่องแบบที่ผมบอกมันเปิดกล่องแล้วมัน
ย้อนไปเมื่อ104 ปีเลยนะ
ก็วันนี้หอมปากหอมคอเพียงเท่านี้
เช่นเคย
ผมจะกลับไปใส่ได้หน่อยผมบอกเลย
อ่ะ สวยมาก
สวยสวยสวยพอจัดนะ
ครับผม
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เข้าข้อของพวกเรานะฮะต้องขอลาไปก่อนอีกเช่นเคย
ครับ
สำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็มาติดตามกันอีกทีแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะฮะว่าติดตามช่องของเรามีหลายรายการ
อือฮึ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีก นะฮะ
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะเยอะแยะแล้วก็ในเข้าข้อเองก็จะมีเล่นเกมเดี๋ยว
อ่ะ
มีกำลังเตรียมมาอยู่
อ่าโอเค
น่าจะระเบิดเถิดเทิงกันเลยทีเดียว
ครับผม
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ